นาฬิกาตั้งพื้น 3 ตุ้มถ่วง Mauthe เป็นหนึ่งในนาฬิกาคลาสสิกจากเยอรมนีที่มีชื่อเสียงมาก ผลิตโดยบริษัทฟรีดริช Mauthe GmbH ก่อตั้งในปีคริสต์ศักราช 1844 ในเมืองชเวนิงเกน ซึ่งถือเป็นศูนย์กลางการผลิตนาฬิกาที่สำคัญของเยอรมนี ระบบการทำงานใช้กลไกแบบถ่วงน้ำหนัก โดยมีตุ้มถ่วง 3 ลูก ตุ้มถ่วงลูกที่ 1 ตีบอกชั่วโมง ตุ้มถ่วงลูกที่ 2 ขับเคลื่อนกลไกเวลาตุ้มถ่วงลูกที่ 3 สำหรับทำนองดนตรี ตัวตู้เป็นงานไม้แท้สไตล์ยุโรปคลาสสิก มีความสูงประมาณ 180-220 เซนติเมตร ดีไซน์เรียบหรู กลไกผลิตขึ้นอย่างประณีตมีความทนทานสูง และถือว่าเป็นหนึ่งในนาฬิกาคุณภาพเยอรมันที่นิยมสะสม ยุคการผลิตช่วงปีคริสต์ศักราช 1900 ถึง 1970 ครับ สำหรับในกรณีนี้เป็นการตรวจซ่อมเพื่อแก้ไขอาการนาฬิกาไม่เดิน โดยนาฬิกาเรือนนี้ไม่เดินและจอดนิ่งมาเป็นเวลามากกว่า 4 ปี หลังจากที่ถอดเครื่องออกมาตรวจสอบและทำความสะอาด พบว่าอุปกรณ์ที่เรียกว่าใบข้าวทำหน้าที่เป็นส่วนต่อเชื่อมระหว่างแกนที่หมุนของกลไก กับลูกตุ้มถ่วงน้ำหนัก ซึ่งเป็นชิ้นส่วนที่ช่วยให้กลไกของนาฬิกาทำงานได้ เกิดการเสียหาย เรามาทำการตรวจเช็คและแก้ไขไปพร้อมกันเลยนะครับ
นะหายยัง
ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วไว้พบกันอีกในคลิปถัดๆไปนะครับ สวัสดีครับ